เอาละครับเพื่อนๆนะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่เหน่ง Reaction และมาเรียบร้อยและสิ้นสุดการรอคอยสำหรับ MV เต็มครับ365 วันกับเครื่องบินกระดาษเวอร์ชั่น 2024 จะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วเชิญเลย
จริงๆอะ รู้จักเพลงนี้มาตั้งแต่ก่อนเรียนมหาลัยเราด้วยซ้ำเลย เพลงนี้ก็น่าจะอยู่กับเรา moment
มี story นิดนึงนะ
ที่แบบท้อๆมา
ต้องบอกว่าเป็น MV ที่
กันอะไรเงี้ย
ไม่ใช่มีแค่ MV นะครับจะมี story เรื่องราวของเขาเรียกว่าแต่ละ gen เนี่ยรู้จักเพลงนี้ไหมหรืออะไร แล้วก็มาวันนี้เนี่ย ได้มาแบบมาร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชัน2024 นะ
แบบชอบถูกได้รับเลือกเป็น center เพลงนี้ทำให้หนูรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่แบบว่า
เอ็มไม่ร้องไห้เลยทีเดียวนะสำหรับ การได้รับเลือกมาร้อง
เพลงนี้
ในปี 2024 เนาะ
ลุ้นอยู่ว่าเราจะมีโอกาสได้มายืนตรงนี้ไหมเพราะว่าสำหรับตัวเองการที่จะมาอยู่
ไม่เบานะครับ นี่ครับระดับเสียงตัวแม่ตัวมัมกันเลยทีเดียว
เลย
น้องจิวสุดน่ารัก
เขาก็ยังช่วยหนูให้แบบหนูได้เดินทางไปต่ออะไร
คือหนูแบบเป็นเพลงแรกเลยที่
แต่ละเจนนะเนาะ อารมณ์คล้ายๆกับตัวแทนแต่ละเจนเนี่ย มารวมกัน
เมโลดี้มันด้วยมันเป็นแบบว่า เหมือนที่เราเป็นเครื่องบินกระดาษแล้วมันก็ถึงแม้ว่า
นี่เจน4นะครับ BNK
เหมือนอุปสรรค
มันเล่าถึงแบบชีวิตคนเนาะที่แบบต้องไปเจอกับอุปสรรคเราไม่รู้ว่าแบบเราจะไปทางไหน
น้องสาวน้อยเจน5นะครับ
ทีระหว่างทางมันอาจจะทำให้ จุดหมายปลายทางเรามันเปลี่ยนก็ได้หนูให้ความสำคัญกับระหว่างทางมากๆ
เอาครับ ต่อไปเป็น MV ชุดสวยเลย สีฟ้าขาว ดีใจที่ซัดจังอยู่ใน MV ตัวนี้ครับ
แสงเรืองนองจากท้องนภาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า
ใสกริกเลยอ่ะเธอ
จะขอให้วันนี้ของเรา
ปลาทอง เสียงดีมากแม่เมื่อกี้ขนลุกเลยแอบแบบ แอบขนลุก
ได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงามบางครั้งท้องฟ้าก็มีหยาดฝนโปรยปลายและตอน
นึกถึงเสียงแบบ เสียงลูกพี่เราเลยอ่ะ คิดถึงรุ่นหนึ่งเลยเนาะ แต่อย่างว่าแหละเราได้เห็นเจนนิสแน่นอน
นี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา
แต่คิดถึงแบบช่วงเวลาที่แบบคลุกรุ่นในช่วงนั้นนะครับ หลายๆคนฟังเพลงนี้แล้วอาจจะมีน้ำตาเพราะว่าคิดถึงรุ่นหนึ่งแบบทั้งเซตอะไรเงี้ย
สิ่งที่หวังในวันนี้ไม่เป็นดังหวังตั้งใจ
นี่รุ่นหนึ่งของเจงคนนี้เลย ซัดจัง
พรุ่งนี้ต้องลองเริ่มใหม่สักครา ความใฝ่ฝันที่
เฮ้ยเสียงดีเนาะ คุณเซนเตอร์
มีในใจ ตลอดแค่มีตัวฉันที่
เสียงน้อง จริงปะเนี่ย
ทำตามฝันนั้นเรื่อยมา
เสียงแหลมเล็กๆ
ได้ทำตามสิ่งที่รักได้ทำตามปรารถนาเอื้อมมือคว้าเป็นดังที่ใจต้องการ
ฟองสบู่ที่แบบใช้เป่า อารมณ์เหมือนลูกโลกเลยเนาะเป็นเหมือนแบบ โลกที่เราอยู่อะ
ที่ทางบนทางที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไปเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ
มีความละมุนละม่อมแฮะเวอร์ชั่นนี้ มีความหวาน ด้วยเสียงของสาวๆแต่ละ gen แต่ละรุ่น
ตราบและลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศแค่เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหน
มีความ คลุ้งใจ
เพียงใดก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้บอยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมา
ผมนี่แบบ มีความคิดถึงรุ่นหนึ่งจริงๆนะเวลาฟังเพลงนี้แบบ นึกถึงวันเวลาในช่วง4 ปีอะไรตอนก่อนหน้านั้นอะ
ปล่อยใจไป
ช่วงฮอตฮิต
ปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภาหมุนไป ในเวลาทุกช่วงที่มี
จิ๋วจิ๋วจิ๋วน่ารักมากเสียงน่ารักด้วยเมื่อกี้เสียงเล็กๆ
365
ป๊อปเปอร์นี่เขามีความเซ็กซี่และสวยมาแล้ว เจนนิส member ที่ grad ไปแล้ว original center 365 ตามนั้น มีเทรนส่วนตัวด้วยผมทองมาเลยเธอเจนนิส แขกรับเชิญพิเศษครับ2 วัน
กี่ครั้งที่ฉันจะมองไม่เห็น
เหมือนเซอร์ไพรส์2 วันสุดท้ายอะไรเงี้ย
ดวงดาวอาจเป็นคืนที่มืดมัวและดูมองมน จะดีไหมเธอในตอนนี้มีใครเป็นเพื่อนสักคนปลอบโย อนให้คืนนี้ผ่านเลยไป
ละมุนละม่อมจริงๆผมยุกยิกในหัวใจเวอร์ชั่นนี้มากเลยอะแบบ มันมีความละมุนละม่อมน่ารักยุกยิก เหมือนสาวๆสื่ออารมณ์กันมาได้ดีเนาะแบบเห็นภาพเลย
อย่าไปคิดเอาเองว่าไม่มีใคร แค่ลองเปิดใจให้ได้รับรู้ถึงบางสิ่ง ยังมีใครอยู่ตรงนี้ ยังรอเป็นที่พึ่ง
ลืมไประหว่างที่ผม reaction อยู่นะครับ Fortune ประกาศ grad แล้วอย่าง ที่เขาลือกันจริงๆก่อนหน้านี้ลือมาหลายวันแล้วนะครับในส่วนของ Fortune ว่าอาจจะ grad นะครับเพราะว่ามีปัญหาหรือว่า อะไรสักอย่างนี่แหละนะประมาณนั้นนะครับอ่ะขอให้ เขาเรียกว่าโชคดีในเส้นทางที่เลือกเนาะอย่างว่าแหละไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แล้วเรารู้แล้วว่ารุ่น1 CGM นี่ก็น่าจะแก๊สลกยกรุ่นในไม่ช้าอยู่แล้ว ก็ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอาจจะแบบประกาศก่อนสำหรับ Fortune ครับ
พิงแต่ความจริง
ให้กำลังใจสำหรับสาวๆที่เหลือสำหรับ CGM รุ่น1ด้วยนะครับ
เราเพียงแค่มองข้ามไป
สู้ๆฮะ
อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไป เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษที่โบยบินสู่ความฝันหอบความรักไปในอากาศ
ที่สุด โอ้โห ชุดนี้แบบฮอตมาก สุดๆอ่ะผมบอกเลย
แค่เพียงเชื่อมั่นและศรัทธา บินออกไปสู่ฟ้า
มีมาเซอร์ไพรส์ด้วยวันเกิดป๊อปเปอร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับ MV ตัวนี้เท่าที่ดูก็ รวมบรรยากาศ ตอนที่น้องๆไปขึ้นคอนเสิร์ตไปเล่นโชว์ที่นู่นที่นี่แล้วก็มี story มาผสมผสาน
มีดวงตาเฝ้าชื่นชม
ถ่ายเพิ่ม
กางปีกสยายตามลมดูแสงงดงามประดับฟ้าไกล อาจไม่รู้วิธีพับแต่วันนี้ก็บินมาไกลก้าวไป รวมพลัง
ในตาของเจนนิสนี่แบบฉันฝากพวกเธอด้วยนะสำหรับการเดินทางของ BNK48 แล้วก็ 48 กลุ่มของไทยเราอะไรเงี้ย เหมือนตอนที่น้ำใส กับเจนที่เชิญน้องๆไปในรายการแบบ ผมนั่งดูนะแบบ เหมือนให้กำลังใจน้องๆอ่ะแบบ มีความซึ้งใจเขาเรียกว่ามีการซิงค์ระหว่างรุ่นอ่ะรุ่นหนึ่งซิงค์รุ่น คละไปอะไรเงี้ยแบบ ทำให้น้องๆใจฟูไง เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ เป็นไฟที่ดีมาก จริงๆ
ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณแฟนคลับของหนูทุกคน ขอบคุณนะคะที่ทำให้ความฝันหนูเป็นจริง
เอาละครับเป็น story ที่สวยงามจริงๆสำหรับสาวๆ ครุ้งเข้ามาใน MV นะใช้ใน MV เพลงนี้365เนาะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ
เป็น MV ที่ผสมผสาน เหมือนเล่นโชว์ไปด้วย เจนนิสมาแล้ว มานั่งดูกับใครอ่ะ โอ้ยเซอร์ไพรส์นี่มัน โอ้โหจากญี่ปุ่นส่งตรงเลยนะครับ center เข้ามาดู ต้องบอกว่า original center ของทางญี่ปุ่นคนแรกและเจนนิส center ของประเทศไทยเราในรุ่นหนึ่ง BNK มานั่งเหมือนกดดันอาจะผิดอะไรหยอกหยอก
อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไปเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ
โอ้โหขนลุกเลยอ่ะ ดีมากอ่ะ ท่อนเมื่อกี้คือดีที่สุดแหละดีที่สุดในเพลงนี้เท่าที่ฟังเลยแบบ เวอร์ชั่นที่แบบน้องๆร้องเปล่าๆกับเสียงเปียโน มันชัด มันชัดทุกโน้ตมันมีความใสความก้องกังวานมันมีแบบมีพลังมาก
ตราบแรงลมจะพาพัดลอยใจลอยลงในอากาศ
เฮ้ยจะว่าไปคิดถึงรุ่น2เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นรุ่น2เห็นน้องนายไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ผมไม่ได้ตามดูเลยเนี่ย
แค่
น้องนายเพื่อนๆอื่นๆคนอื่นๆ
เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหน เพียงใดก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้โบยบิน
โอ้ เล่นกับรุ่นพี่ด้วยเหรอเนี่ยเดินเอาเครื่องบินกระดาษมาให้เลยเหรอบ๊อบเปอร์
ยังไงและที่ไหน มา ปล่อยใจไปปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภาหมุนไป
รุ่นสู่รุ่นพศสู่พศกันเลยทีเดียวแบบ
ในเวลาทุกช่วงที่มี
ขนลุกมาก เขาเชิญมานะครับสุดยอดมากๆนะฮะ Official Surprise สุด
365日。
Original ใน original นั่นเองสำหรับทาง AKB ของแท้และมาถึงประเทศไทยของแท้ก็เจนนิสรุ่นหนึ่ง ถูกมาทำใหม่ในปี 2024 ครับส่งตรงแบบชัดเจนขนลุกมาก จบเลยป่ะจบเลยนะครับผมสำหรับ 365 วันกับเครื่องบินกระดาษเวอร์ชัน2024 ขนลุกขนชัน จบแล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับ MV ระหว่างที่เราดูตอนนี้เลยนะ ไม่ต้องติอะไรแล้วขนลุกทั้ง MV ที่ดู reaction เลย ทุกคนร้องได้ดีมากเซอร์ไพรส์ด้วยการนำต้นฉบับทาง AKB มาและก็ เซอร์ไพรส์ที่เอาเจนนิส BNK รุ่นหนึ่งมาที่เป็น center ทั้งคู่เลยของแท้ของจริงมาเลย ออกมาได้ดีสุดยอดมากๆฮะโอ้โห ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วเล่าทุกอย่างได้ดีทุกน้องร้องได้ดีมากๆครับผม ไม่ต้องพูดอะไรกว่านี้แล้ว ทุกอย่างมันออกมาดีนะครับขนลุกจริงๆสำหรับแฟนๆที่รอคอย เซอร์ไพรส์ทั้งคู่เลยเจนนิสของแท้ center ทาง BNK บ้านเรา นะครับทาง AKB ก็ center ของแท้ครั้งแรกของทางญี่ปุ่น ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปเจอกันใหม่ ถ้ามี reaction อะไรอีกติดตามเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย เกินคำบรรยายพูดไม่ออกครับ